ฝนตาเข้าไปนะ
ค่ะตาค่ะอย่าเพิ่งเข้ามานะคะนี่นี่
อืม
กลับไปกลับไปนอนเตียงนายได้แล้วกลับไปนอนเตียงนาย
โอ๊ยโอ๊ยคุณ
อ้าวเหรอ
เบาหน่อยสิ
นี่ตากับยาย
เห็นไหม ได้ยินเสียงกุกกุกกักกักนี่แสดงว่าที่ขสงกระสายน้ำมันมันมัน
ไอ้ยิ่งไม่มีทางหรอกข้าไม่เชื่อ
โอ๊ยโอเคจะออกมาสิ
ตายยายฝนค่ะ เฮ้ยยายฝน
เฮ้ย
ว่าแล้ว
อ๋อคือมันมันไม่ใช่อย่างที่ตายให้คิดนะคะ เห็นไหมพ่อนายอีกแล้ว
แกรีบๆหาย รีบออกจากโรงพยาบาล แล้วก็รีบกลับมาที่บ้านไม่ได้ได้ยังไงวะ
เออฉันก็รีบอยู่เนี่ยนี่ฉันกินยาตามที่หมอสั่งทุกมื้อแต่หมอเขายังไม่ให้ฉันออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็ปล่อยให้ฉันรับหน้าแทนแกอีกแล้ว เฮ้ย อยากเข้าโรงพยาบาลบ้างเว้ย
เอาหน่าไอ้มังกร นี่ แกช่วยไปเจรจาให้ฉันทีพูดยังไงก็ได้แต่อย่าให้ใครรู้ฉันอยู่ที่โรงพยาบาล เออ แค่นี้นะ
มันไปเดินป่าครับ
อะไรนะ แล้ว เขาไปที่ไหนไปกับใครแล้วจะกลับมาเมื่อไหร่แล้วมีใครคอยดูแลความปลอดภัยให้เขาบ้างแล้วเขาเป็นยังไงบ้างจะติดต่อเขาได้ยังไงล่ะคะ
หนูหนู
เห็นบอกว่าไปห้วยขาแข้งนะครับมีเจ้าหน้าที่อุทยานนำทางไปด้วย มันติดต่อหาผมก่อนที่จะเข้าป่าเมื่อวานซืนนี้เอง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะครับติดต่อมันไม่ได้
คุณอิดเขาคิดอะไรของเขานะคะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเจอไฟป่า น้ำป่า หรือว่าสัตว์ป่าทำร้ายล่ะคะ
อุ้ยแล้วที่น่ากลัวกว่านั้นครับ ผีป่าครับ เขาว่าดุกว่าผีทั่วไปซึ่งนะฮะ
คุณมังกร
มังกร ป้าไม่ชอบเลยนะ จะเล่นอะไรนะให้มันมีขอบเขตซะบ้าง
ขอโทษครับป้าใจ ผมลืมตัวไปหน่อย
ดูคุณเนี่ยไม่วิตกกังวลเลยนะคะ ทั้งๆที่คุณอิดเนี่ยเขาอยู่ในภัยอันตรายขนาดเนี้ย
ผมไม่ห่วงมันหรอกครับ หมันไส้มันด้วยซ้ำที่หนีไปเที่ยวคนเดียวแบบเนี้ย มันไม่มีอันตรายอะไรหรอกนะครับใครๆเขาเที่ยวป่ากันทั้งนั้น เอาล่ะนะครับเดี๋ยวผมขอลาก่อนดีกว่านะครับหมดหน้าที่ของผมแล้ว ผมลานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาส่งข่าวใหม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
นายอิด นาย นายอิด เมื่อคืนนี้ฉันขอบคุณมากนะที่ ที่นายฟังฉันพล่าม แล้ว แล้วคือฉันจำได้ด้วยว่าฉันฝัน ฉันฝันว่าฉันย้อนไปตอนที่ฉันเป็นเด็กๆแล้วเล่นกับพี่ชายฉัน ในฝัน ฉันกลัวว่า พี่ชายฉันจะหายไป ฉันก็เลยคว้ามือพี่ชายฉันเอาไว้ พอตื่นมา ถึงรู้ว่าเป็นมือนาย ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เมื่อเช้านี้ตอนฉันตื่นมา ฉันรู้สึกสบายใจมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ฉันได้เล่าความรู้สึกของตัวเองให้กับคนอื่นฟัง นายอย่าไปบอกใครนะ โดยเฉพาะ ตายายแล้วก็ลุงป้าฉัน
ครับ ผมรับปาก
อืม แล้วนายมีเรื่องอะไรที่นายบอกใครไม่ได้บ้างไหม
อ๋อ ก็ พอมีอยู่เหมือนกันครับ
บอกฉันก็ได้รับรองว่าฉันจะไม่บอกใครแล้วอีกอย่างหนึ่งนายก็รู้เรื่องฉันแล้วฉันควรจะรู้เรื่องนายบ้าง
คืออย่างนี้ครับ ผมเนี่ย เป็นเศรษฐีพันล้าน ที่ปลอมตัวเป็นพ่อครัวต๊อกต่อย
อ๋อเหรอ แล้วเป็นนายกด้วยหรือเปล่าเจ้าคะ
นี่ยังครับ
อืมเจ้าค่ะ
หัวเราะทำไมครับ ไม่เชื่อผมเหรอ
เชื่อเจ้าค่ะ